เริ่ม สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูชิศักดิ์ ศรีเกษรครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองครับ เรื่องไข่ลอยไข่จม ต้องใช้เกลือ แก้วน้ำสองแก้ว และไข่สองฟอง ขั้นแรก ใส่เกลือไปสามช้อน จากนั้นคนให้เข้ากัน จากนั้นใส่เอาไข่ วางไข่ลงไป ลูกแรกลอย ส่วนลูกที่สองไม่ลอย
แสดงว่า
แสดงว่ามันมีความหนาแน่น แสดงว่าไข่ที่ไม่ไข่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ แต่ถ้าน้ำผสมไปกับเกลือจะมีความหนาแน่นมากกว่าไข่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ